สวัสดี สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ รีบพูดเมื่อกี้ลิ้นพัน เชื่อว่าหลายคนนะครับจะเคยเจอคำถามนี้จากลูกค้านะครับ ซื้อสดลดได้เท่าไหร่ ซื้อสด ตัดสดลดได้เท่าไหร่ ลดให้พี่ได้เท่าไหร่นะครับ เราจะบอกลูกค้ายังไงนะครับ ในกรณีแบบนี้ ครับ เป็นธรรมดาที่ลูกค้าจะต้องถามอยู่แล้วครับ แต่เราก็ต้องตอบลูกค้าไปเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าถ้าลูกค้าเนี่ย จะซื้อสดนะครับ ทางเราทางเรามีต้องบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากราคารถนะครับ ตัวอย่างราคารถ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะครับ ก็คือเอาไปบวกกับราคารถจะได้เท่ากับ เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่คือราคาจบของราคารถ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แบบซื้อสด นะครับ พอเราอธิบายไปแบบนี้ให้ลูกค้าฟัง นะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะไหวมาที่เท่าไหร่นะครับ หรือไม่เราก็ถามเขาเลยว่าลูกค้าต้องการจบที่ราคาไหนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองคุยกับเฮียให้ ลองคุยกับผู้จัดการให้นะครับ เพราะอะไรเราถึงทำแบบนี้นะครับ คือสาเหตุที่เราต้องถามเขาก่อนนะครับว่า ลูกค้าจะต่อเท่าไหร่หรือจบที่เท่าไหร่นะครับ เพราะเคยเพราะเคยส่งเคสลูกค้าไปที่ร้านแล้วครับ ลูกค้าต่อราคาหนักมากครับ คือแบบ ขอลดราคาลงอีก ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยครับ จากลดราคา แปดแสนห้าหมื่น นะครับ เหลืออยู่ แปดแสน ถ้วนๆนะครับ คือทั้งหมดนะครับ มันส่งผลกระทบต่อค่าตอบแทนของพวกเราทั้งหมด ค่าแนะนำของเราก็ได้โดนหักไปด้วยนะครับ และส่วนมากที่เขาต่อหนักๆอย่างเงี้ยครับ ที่ผมเคยเจอนะ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นพ่อค้าซื้อไปขายต่อ หรือไม่พ่อค้าตัดไปขายต่อประมาณนี้ครับ คือเราไม่สามารถลดราคาให้ลูกค้าอยู่แล้ว ไม่สามารถลดให้เขาได้อยู่แล้วครับ เพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาจะลดเนี่ย ต้องให้ให้เจ้าของรถเป็นคนเป็นคนลดราคาเองไม่ใช่เราเนาะ คือรักษาผลประโยชน์ของเราไว้ครับ อย่าลดราคานะครับ ถ้าเราลดราคาคอมมิชชั่นเราจะได้ไม่เต็มนะครับ ก็ มีปัญหาก็มีปัญหาอะไรก็ สอบถามมาที่ไลน์ส่วนตัวได้เลยครับ